คริสเตียโน โรนัลโด ความหวังสูงสุดของแฟนบอล ตำนานอันดับหนึ่งของสโมสร ไม่มีใครในโลก ไม่รู้จักคริสเตียโน โรนัลโด เก้า ปีกับการสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ เก้า ปีกับการเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จมากมายนับไม่ถ้วน เก้า ปีในสีเสื้อของราชันชุดขาว แต่ตอนนี้มันจบลงแล้ว เรอัลมาดริดไม่มีโรนัลโดอีกต่อไป วันนี้พวกเขาไม่มีนักเตะผู้สร้างประวัติศาสตร์ของสโมสร ไม่มีดาวยิงสูงสุดตลอดกาล สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ประตูใน สี่ร้อยสามสิบแปด นัด พร้อมกับถ้วยรางวัลมากมายนับไม่ถ้วน โรนัลโดคือนักเตะที่แฟนบอลรักมากที่สุด คือนักเตะที่ทำให้หลายคนเชียร์เรอัลมาดริด แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้ว ท่ามกลางข่าวลือมากมาย สโมสรเรอัลมาดริดออกมาแถลงการถึงโรนัลโดไว้ว่า เรอัลมาดริดขอขอบคุณโรนัลโดที่เข้ามามีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของเรา เขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก หนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และโลกของฟุตบอล นอกจากนี้โรนัลโดยังเป็นตัวอย่างของความทุ่มเท ความรับผิดชอบ พรสวรรค์และการพัฒนาตนเอง สำหรับเรอัลมาดริด คริสเตียโน โรนัลโดเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสร และเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนรุ่นต่อไป เรอัลมาดริดจะเป็นบ้านของเขาเสมอ แถลงการของสโมสรเรอัลมาดริด นับตั้งแต่วันแรก จนระยะเวลาผ่านไปถึง เก้า ปี วันนี้มันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว ประโยคสั้นๆเพียงประโยคเดียว ที่ว่าโรนัลโดย้ายออกจากเรอัลมาดริด เพียงแค่ได้เห็น ผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเชียร์ราชันชุดขาวหรือไม่ แต่คุณไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าคุณใจหายไม่น้อย ที่จะไม่ได้เห็นภาพโรนัลโดในสีเสื้อของเรอัลมาดริดอีกแล้ว เราจะไม่ได้เห็นเมสซี่กับโรนัลโดในศึกเอลกลาซิโก มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว เก้า ปีที่ผ่านมาที่แฟนบอลเห็นนักเตะคนหนึ่งสู้เพื่อตราสโมสร และเขาไม่เคยคิดยอมแพ้เลยสักครั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำถึงวันนี้มันมากเกินพอแล้ว ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ต้องลาจากกัน คงพูดได้แต่เพียงคำว่าขอบคุณ ขอบคุณสำหรับความสุข ขอบคุณสำหรับความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ตัวจะจากไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่โรนัลโดสร้างไว้ จะอยู่ในความทรงจำของเราทุกคน และจะอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเรอัลมาดริดไปตลอดกาล อำลาตำนาน คริสเตียโน โรนัลโด มากกว่าขอบคุณ คริสเตียโน โรนัลโด